หลังจากฉีดมาหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือถ่ายรูปง่ายขึ้นมากรู้สึกกรอบหน้าชัดขึ้น สวัสดีค่ะไทนี่นะคะ วันนี้ก็กลับมากันที่ Face Gallery Clinic อีกแล้ว วันนี้รู้สึกว่ากรามกับกรอบหน้ายังไม่ค่อยชัดค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ
อ่าสวัสดีครับน้องไทนี่เป็นยังไงบ้างอันนี้ครบหนึ่งเดือนหลังที่เราทำบูนิเมอร์ไปแล้วนะครับที่จะช่วยในเรื่องของกระชับผิวแล้วก็ยกหน้านะครับรู้สึกเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นค่ะก็หลังจากที่ทำไปเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบแก้มอะไรอย่างเงี้ยมันกระชับขึ้นแต่รู้สึกว่าเวลายิ้มเวลากัดฟันเหมือนตรงกรามมันก็ยังใหญ่อยู่
อืม งั้นเดี๋ยววันนี้พี่พี่หมอขออนุญาตดูในเรื่องของช่วงกรามให้นะครับเดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตตรวจนะครับน้องไทนี่กัดฟันครับอ่าหลังจากนั้นนะครับพอกัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นก้อนแข็งๆใหญ่ๆออกมานะครับแล้วเมื่อใดก็ตามนะครับที่ตรงนี้มันกว้างเกินบริเวณตรงกลางหน้านะครับจะทำให้หน้าผู้หญิงเนี่ยดูบานออกแล้วก็ดูแมนเกินไปนะครับเดี๋ยวนี้พี่หมอจะทำการลดกรามนะครับแล้วก็ลิฟต์ผิวขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อให้หน้าของน้องไทนี่เนี่ยมันดูละมุนแล้วก็ได้เป็น oval shape นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับในการฉีดปรับกรามซ้ายและขวาให้เท่ากันบวกกับการฉีดลิปกระชับผิวและอันนี้นะครับน้องไทนี่ในการฉีดโบเนี่ยมันยังไม่ได้เห็นผลทันทีนะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะเห็นผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นผลเต็มที่ที่สองสัปดาห์แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงหนึ่งเดือนขึ้นไปเลยนะครับ
หลังจากฉีดมาหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือถ่ายรูปง่ายขึ้นมากรู้สึกกรอบหน้าชัดขึ้น ใครที่มีปัญหาแบบว่าถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นเหนียงเยอะกรามเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็มากันที่นี่เลยนะคะ Face Gallery Clinic